วันที่ เก้า สิงหาคม หกสิบหก ประวีณมัย บ่ายคล้อยหรือตาลผู้ประกาศข่าวคนดังนำหลักฐานการแชทและประวัติการถูกโอนเงินมาแจ้งความที่สน.ภาษีเจริญหลังถูกเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วถูกดูดเงินในบัญชีโมบายแบงกิ้งเสียหายกว่า หนึ่งล้านบาทนางสาวประวีณมัยเผยว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้วันที่ เก้า สิงหาคม หกสิบหก ขณะที่เธอกำลังนั่งทำงานอยู่ที่บ้านพักในเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครมีสายโทรศัพท์เข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินติดต่อเรื่องการเสียภาษีที่ดินประจำปีโดยแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการเสียภาษีที่ดินของตัวเองได้อย่างถูกต้องอ้างว่าต้องอัปเดตข้อมูลเนื่องจากเป็นรายชื่อที่ตกหล่นจึงแนะนำให้แอดไลน์เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่และไลน์ที่แอดไประบุชัดเจนว่าเป็นไลน์ของกรมที่ดินและมีข้อความตอบกลับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนออนไลน์และได้โทรเข้ามาหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันกรมที่ดินผ่านโทรศัพท์มือถือระบบ Android ซึ่งตัวเองพยายามจะใช้คอมแต่ทางมิจฉาชีพบ่ายเบี่ยงให้ใช้โทรศัพท์มือถือบอกว่าจะอัปเดตข้อมูลจึงขอให้เธออัปเดตข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันของกรมที่ดินเมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วปลายสายมีการแนะนำให้ทำตามขั้นตอนการลงทะเบียนในระบบแอปพลิเคชันและมีการยืนยันรหัส โอ ที พี และการสแกนหน้า สองถึงสาม ครั้งแต่ก็ยังไม่สำเร็จจนเวลาล่วงเลยไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมงตลอดการพูดคุยมีการประวิงเวลาเพื่อไม่ให้ตัวเองวางสายและออกจากแอปพลิเคชันจากนั้นเริ่มสงสัยและไม่ขอทำธุรกรรมด้วยจึงออกจากระบบเมื่อตรวจสอบภายหลังพบว่ามีหารทำธุรกรรมจากโมบายแบงกิ้งธนาคารหนึ่งที่ผูกบัญชีบัตรเครดิตเอาไว้มีเงินจำนวนสองยอดคือ ห้าแสน บาทและ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทที่ถอนจากบัตรเครดิตบวกกับเงินที่มีอยู่ในบัญชีอีก ห้าหมื่นห้าพัน บาททั้งหมดถูกโอนออกจากบัญชีไปยังบัญชีบุคคลอื่นเป็นจำนวน หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และเมื่อไปตรวจสอบบัญชีธนาคารอื่นอีกหนึ่งบัญชีก็พบว่าเงินฝากจำนวนกว่า หนึ่งแสน บาทถูกกดออกไป และอีกบัญชีหนึ่งพบว่ามีการถอนเงินจากบัตรเครดิตจำนวน สองแสนแสนรวมสามบัญชี พบมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งล้านบาท ตนจึงรีบติดต่อไปยังธนาคารเพื่อจะขออายัดบัญชีปลายทางแต่ธนาคารแจ้งว่าต้องมาแจ้งความก่อนเพื่อขอรหัสถึงจะสามารถอายัดบัญชีปลายทางได้ทั้งนี้นางสาวประวีณมัยเผยว่าที่หลงเชื่อเนื่องจากมิจฉาชีพมีข้อมูลที่ตรงกับผู้ที่จะเสียภาษี และเป็นช่วงที่ต้องเสียภาษีรวมถึงไลน์ที่ติดต่อและแอปพลิเคชันมีโลโก้ของกรมที่ดินจริง และยังสามารถบอกรายละเอียดหน้าจอขณะดาวน์โหลด รวมถึงเลขข้อมูลโฉนดที่ดินได้ถูกต้อง ซึ่งตัวเองยอมรับว่าพลาดที่ไม่ทันระวังตัวเนื่องจากขณะนั้นเธอทำงานอื่นไปด้วย จึงไม่ทันสังเกต